เอามาซื้อมาแค่สองอันน่ะ
สองอันก็พอแล้วมันแพงเธอไปเอาขันให้น้องสิไป
ได้ค่ะ
โอ้น้องเกลดูสิแม่ซื้ออาหารมาให้หรือยัง
นี่ แม่ซื้อมาให้แล้ว
แม่แกะน่ารักมากเลยอ่ะ
หนูของหนูหนูขอ
อ่ะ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  ไปเลยให้ตรงนู้นเลยลูกอู้ย
แม่ของหนูอ่ะ
อะไร
โอ้ยมี
อาหารนะน้องได้แต่หนูทำไมไม่ได้
เอาถังมา
ไม่มี
เกลไปเอาขันมาแล้ว
เอามาซื้อมาแค่สองอันน่ะ
สองอันก็พอแล้วมันแพงแล้วมันแพง ไม่เคยไปเอาขันมา
แม่หนูก็อยากให้ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
กัดอะ ไปเอาขันเธอไปเอาขันให้น้องสิ ไป
ได้ค่ะ
ให้น้องไปเอาคนเดียวไม่รู้เรื่องเลย
เอาไม่พี่เอามาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืมหนูไปเอา
แม่หนูขอตังค์บ้างดิหนูจะไปซื้ออาหาร
โอ้ยไม่มีแล้วตังค์อะหมดแล้วไม่ได้พกมาเห็นไหมเนี่ย
แบ่งเพื่อนบ้าง
ซื้อคนเดียวเนี่ยกระเป๋าก็มีเนี่ยควักออกซะบ้าง
ก็หนูไม่มีไงหนูจะให้แม่ซื้อให้
ไม่มีฉันก็ไม่มีเธอก็ไม่ต้องให้ก็ได้ดูน้องให้เฉยๆก็ได้ดูสิ
โอ้
ก็ได้ค่ะ
หิวโหย
เนี่ยยืนดูแค่นี้มันจะเป็นอะไรทำไมต้องทำเหมือนน้องทำไมต้องทำเหมือนน้อง
แม่ค่ะหนูให้แบบว่าอาหารแพะหมดแล้วค่ะเอ้ยใช่แกะค่ะ
จ้าดีมากลูกดีมากดีมาก
อ่ะเอาไปเก็บไว้หน่อยเอาไปเก็บไว้หน่อย
เออไป
ใจ
นี่เอานี่ไปเก็บด้วยสิ
เอาแก้วไปกินด้วยนะแม่หนูอยากให้อีกอ่ะ
อยากให้อีกเหรอไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อ
ใช่หนูขอสักสิบแก้วเลยใช่
ค่ะ เออไปคนละสิบแก้วเลยไปเอาไปเก็บโปเต้เธอเอาอันนี้ไปเก็บตรงนู้นที่เดิมให้เรียบร้อยด้วยฉันจะพาน้องไปซื้ออีก
เย้
ก็เมื่อกี้บอกว่าไม่มีตังค์ แม่ต้องใจร้าย เป็นแค่พี่คนโตเอง แม่นะแม่ลำเอียงอีกแล้ว